ค่ะ น่าทานสุดๆเลยค่ะ มาค่ะ วัตถุดิบเราพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องฮักแฮง สไตล์นะคะ วันนี้เราพาทุกคนเข้าครัวนะคะ มาทำกับข้าวกันเนาะ วันนี้เราจะมีเมนูยำกุนเชียงปลากันนะคะ ทุกคนนี่กุนเชียงปลาเราก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูผักกันก่อนเนาะ ผักเราก็จะมีต้นหอมขึ้นช่ายนะคะ พริกแดงจินดา พริกขี้หนูสวนเนาะ แล้วก็แตงกวานะคะ หั่นเป็นแว่นๆเนาะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็มะนาวนะคะ แต่ก่อนอื่นตอนนี้นะคะ เราไปทอดกุนเชียงกรอบๆกันก่อนนะคะ ไปทอดกันเลยค่ะ ทอดเชียงปลาไม่ต้องรอให้น้ำมันเดือดมากนะคะ แค่พอร้อนนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เชียงปลาของเรากรอบแล้วก็ฟูสวยน่าทาน นี่นะคะ ก็สีสันเริ่มมาสวยแล้วนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ระวังอย่าให้เชียงปลาของเราไหม้นะคะ ก็รักษาระดับสีความสวยงามไว้นะคะ เพื่อให้เขาน่าทานเนาะ กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ สีก็เริ่มสวยแล้วนะคะ โอเคค่ะ แบบนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วนะ เราก็จะตักขึ้นเลยค่ะ สีสวยน่าทานมากๆค่ะทุกคน สีสวยมาก กุนเชียงของเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมาก เดี๋ยวเรามาทำน้ำปรุงน้ำยำกันเลย ไปกันเลยค่ะ มาค่ะ เรามาทำน้ำยำกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลา 2 ช้อนนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ บีบเลยค่ะ มะนาวสัก2ลูกนะคะ หอมมาก เสร็จแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ จากนั้นเราก็มาคนน้ำตาลปี๊บให้ละลายนะคะ ให้เข้ากันดีกับน้ำปลามะนาวของเรานะคะ พอน้ำตาลปี๊บแตกแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องต่อเลย หัวหอมนะคะ ใส่ลงไปเลย แตงกวาค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ต่อด้วยพริกก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กุนเชียงของเรานะคะ ที่ทอดไว้นะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ หอมน่าทานมากเลย ก็เมนูนี้ทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำกินกันง่ายๆได้ที่บ้านได้เลยนะคะ ในเมนูนี้เนาะ สูตรนี้ถือว่าง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยขึ้นช่ายนะคะ ต้นหอมขึ้นช่ายนะคะ ใส่ลงไปเลย ก็จะใส่เติมพริกลงไปอีกหน่อยนะคะ เพราะว่าบ้านนี้กินเผ็ดนะคะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยเนาะพร้อมที่จะเสิร์ฟได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ยำกุนเชียงปลาของเรานะคะ อร่อยอร่อยเมนูง่ายๆ สามารถทำกินได้ที่บ้านเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ เด็กๆก็ทานได้นะคะ แต่ว่าบางทีอาจจะต้องลดพริกลงไปหน่อยเนาะ ลดความจัดจ้านลงไปนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ น่าทานมากเดี๋ยวเราจะ จัดใส่จานนะคะ เสิร์ฟกันเลยนะคะ ก็ จัดจานเทลงไปเลยค่ะ น่าทานสุดๆเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะยำกุนเชียงปลาสลิดของเรานะคะ วันนี้เราไม่ได้ใช้กุนเชียงหมูนะคะ เราใช้เป็นกุนเชียงปลาเนาะวันนี้ น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน เมนูนี้ก็ทำกินง่ายๆที่บ้านได้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหน ชอบก็อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ ต้องลาเพื่อนๆทุกคนไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ